เพราะรัก นักศึกษาเซนนามว่าตันเคนได้อาศัยอยู่กับอาจารย์เซนไกมาตั้งแต่เด็กๆ วิถีชีวิตของเขากับวัดนั้นแยกกันไม่ออก เขาจึงประหนึ่งว่าเป็นลูกหลานของอาจารย์เซนไก ตันเคนอยู่ศึกษาเซนกับอาจารย์เซนไกจนกระทั่งอายุ 20 ปี ก็มีความต้องการที่จะขอลาเพื่อไปศึกษาต่อที่อื่น แต่อาจารย์ก็ไม่อนุญาตสักที และจะเขกหัวเขาทุกครั้งที่เข้าไปหา เมื่อไม่สามารถอ้อนวอนขอด้วยตัวเอง ตันเคนจึงไปขอร้องให้พี่ชายมาขออนุญาตให้ พี่ชายก็รับปากว่าจะช่วย ต่อมาพี่ชายของเขาก็ได้ไปกราบขออนุญาตอาจารย์เซนไก เพื่อให้น้องชายได้ไปศึกษายังสำนักอื่น หลังออกมาจากการสนทนากับอาจารย์เซนไก พี่ก็พูดกับน้องชายด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มว่า น้องรัก ทุกอย่างเรียบร้อยตามที่น้องต้องการ อาจารย์อนุญาตให้เดินทางไปศึกษาที่อื่นแล้ว ตันเคนดีใจยิ่งนัก ที่รู้ว่าตัวเองจะได้ไปศึกษาที่อื่น จึงรีบเข้าไปหาอาจารย์เพื่อกราบลา แต่พอเข้าไปหา อาจารย์ก็เขกหัวเขาเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา เขาจึงออกมาด้วยใบหน้าที่งุนงง พร้อมกับกล่าวพี่ชายว่า ไหนพี่บอกว่าอาจารย์อนุญาตแล้ว อ้าว เกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็ท่านอนุญาตแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมถึงกลับคำได้ล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็เข้าไปคุยกับท่านเองสิ เออ พี่จะเข้าไปคุยเอง ว่าดังนั้นแล้ว พี่ชายก็เข้าไปหาอาจารย์เซนไกอีกครั้ง แล้วถามเรื่องที่ท่านเขกหัวน้องชาย ฝ่ายอาจารย์ก็ยิ้มให้เขาและตอบอย่างอารมณ์ดีว่า ที่ฉันเขกหัวเขาก็ไม่มีอะไรมาก แต่ต้องการเขกหัวเป็นครั้งสุดท้ายเฉยๆ เพราะพอน้องชายของเธอกลับมาที่นี่อีกครั้ง เขาก็บรรลุธรรมแล้ว ฉันก็จะไม่มีโอกาสเขกหัวเขาอีกต่อไป มันเป็นความรัก ความปรารถนาดีที่ฉันมอบให้เขาเฉยๆหรอก ข้อคิดจากการให้ การมีเมตตาต่อผู้อื่น เป็นความดีที่ควรปลูกให้เติบโตในใจของเรา กระทั่งควรเพิ่มเติมเป็นความกรุณา ที่จะช่วยให้ผู้อื่นมีความสุขที่มากกว่าเดิม แต่บางครั้งความเมตตาที่แสดงออกนั้น อาจผ่านการกระทำที่ดูเหมือนไม่เต็มใจ หรือดูเป็นความใจร้ายในสิ่งที่แสดงออก แต่โปรดจำไว้ว่า สิ่งสำคัญไม่อาจเห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะมองให้ลึกลงไป ถึงเจตนาที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ แล้วเราจะเห็นว่าเจตนาที่ซ่อนอยู่ในการแสดงออกเป็นไปเพื่ออะไร อย่างไรก็ดี สิ่งที่เราควรตระหนักอยู่เสมอก็คือ ความรักที่ถูกปรุงรสให้เป็นความเมตตาและกรุณา ท้ายที่สุดมักจบลงท่ามกลางความยินดีด้วยกันทุกฝ่าย แม้ว่าสิ่งที่เราเห็นอาจเป็นภาพที่ดูเหมือนกระด้าง แต่ในความรู้สึกที่อยู่ภายในใจของแต่ละคนที่ได้สัมผัส ย่อมซ่อนรอยยิ้มที่มีความอิ่มเอมใจอยู่ในนั้น ความเมตตากรุณาจึงเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าสำหรับทุกชีวิตที่เกิดมา เพราะความเมตตากรุณาช่วยสร้างโลกให้มีความงามที่ควรค่าต่อการชื่นชม แต่ความโหดร้ายทำลายชีวิตและโลกนั้น ไม่คู่ควรต่อการจดจำแม้เพียงเสี้ยวหนึ่งของความรู้สึก
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม